สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
หูนี่และจีทิงยี่อยู่ที่ไหน เจียงอี้ตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งและกวัดแกว่งดาบอ่อนของเขาเร็วขึ้นเรื่อยๆทำให้เสียงอันน่าสยดสยองสะท้อนไปทั่วทุกสารทิศห่างออกไปไม่กี่กิโล หน่วยสอดแนมส่วนใหญ่ตกตายกันไปแล้วเนื่องจากดวงจิตของพวกเขาถูกทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์บอเดขยี้ไป ข้าเจียงอี้สอดส่องด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาและเมื่อมั่นใจแล้วว่าหูนี่และจีทิงยี่ไม่อยู่ใกล้ๆเขาก็คำรามอย่างเดือดดาลและใบมีดลมดาราก็กวัดแกว่งไปรอบๆอย่างบ้าคลั่งซึ่งทำลายโล่ศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดที่เหลืออยู่และหั่นร่างของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆส่วนขอบเขตเทียนจุนที่เหลือล้วนถูกเผาจนตายสิ้น เรือลำนี้มียอดฝีมือระดับ4ดาวและ5ดาวน้อยเกินไป ข้าน่าจะเดาได้จีทิงยี่จะต้องจับอะไรบางอย่างได้และวางแผนการไว้ หูนี่น่าจะอยู่ในเรือลิขิตสวรรค์ลำใดลำหนึ่งใน4ลำที่เหลือนี้แน่ๆ หูนี่มียอดฝีมือ4ดาวและ5ดาวรวม10คน แต่มีคนเพียง3คนอยู่ที่นี่ เจียงอี้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสังหารทุกคนที่นี่ก่อนที่จะหาทางอื่นตามล่าหูนี่ การต่อสู้ที่นี่ได้เตือนเหล่ากองโจรรอบๆและยอดฝีมือทั้งหมดของ4กองโจรใกล้เคียงต่างก็ตื่นตระหนกและพากันบินมาที่นี่ ก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาใกล้พวกเขาก็รีบหนีไปอย่างตะลึงงันทันที กลิ่นอายที่น่าสะพรึงและอุณหภูมิที่สูงเกินไปของโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนีของเจียงอี้นั้นน่ากลัวเกินไป เมื่อหัวหน้ากองโจรกวาดสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ออกไปและได้ยินผู้ใต้บัญชาของหวูนี่ตะโกน พวกเขาก็รีบหนีไปยังภูเขาอูฐอย่างเร็วที่สุด เจียงอี้ ชื่อนี้เป็นที่รู้จักดีในทวีปจักรพรรดิบูรพา สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของหัวหน้ากองโจรทั้งสามได้เห็นโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนี อัศนีพิโรธและทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของเจียงอี้แล้ว เจียงอี้เพียงคนเดียวก็พอที่จะทำให้พวกเขาวิตกได้แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเจียงอี้กำลังสังหารสมาชิกตระกูลหวูซึ่งมันทำให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เรือลำนี้มีผู้คุ้มกันจากเมืองสงครามหลากมากมายและเหล่ากองโจรก็คุ้นเคยกับเหล่าผู้คุ้มกันเป็นอย่างดี หนีหนีหนีเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเจียงอี้หรือสมาชิกตระกูลหวูพวกเขาคงไม่สามารถรุกรานใครได้ พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนีไปให้เร็วที่สุดทั้งหนีออกจากที่นี่หนีไปจากเมืองสงครามหลากหรือพวกเขาอาจจะต้องหนีออกไปจากเขตแดนหิมะอุดรด้วยซ้ำ เจียงอี้สกัดกั้นและสังหารสมาชิกจักรพรรดิอุดรและนี่ถือเป็นเหตุการณ์ใหญ่ เหตุการณ์ในครั้งนี้จะทำให้ทวีปจักรพรรดิบูรพาต้องสั่นสะเทือนและมันจะก่อให้เก้าตระกูลจักรพรรดิโกรธเคืองและทวีปจะต้องมีพายุเลือดหลั่งขึ้นอีกแน่นอนหากพวกเขาไม่หนีไปให้ไกลจากที่นี่ พวกเขาจะต้องพินาศอย่างแน่นอนหากพวกเขาถูกลากเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ เมื่อเจียงอี้โจมตีเรือลิขิตสวรรค์ยอดฝีมือสี่คนจากเรืออีกสี่ลำก็สังเกตเห็นแสงจากป้ายข้อความยอดฝีมือทั้งสี่คนมีสีหน้าเปลี่ยนไปมากขณะที่พวกเขาตะโกนออกมาพร้อมกันศัตรูกำลังโจมตีเรือลิขิตสวรรค์ลำใหญ่ ยอดฝีมือจากเรือลิขิตสวรรค์ทั้งสี่พุ่งออกมาและตะโกนว่าไปยังเรือใหญ่ให้เร็วที่สุดเพื่อนำข้อมูลมาให้ได้เดี๋ยวนี้รอเดี๋ยวก่อนในเรือลิขิตสวรรค์ทางตอนเหนือ มีเสียงของสตรีที่ไพเราะและชัดเจนซึ่งดังก้องมาจากห้องโดยสารห้องหนึ่งจะไม่มีผู้ใดเคลื่อนไหวทั้งนั้นส่งข้อความไปยังเรือลำอื่นและให้ประจำตำแหน่งไว้ ผู้อาวุโสหรือข้ารบกวนผู้อาวุโสออกไปตรวจสอบได้หรือไม่อย่าเริ่มสู้กับศัตรูและรายงานสถานการณ์กลับมาทันทีเสียงทุบจากห้องโดยสารของหวูนี่ดังขึ้นและเขาทุบโต๊ะจนแหลกเป็นผุยผงด้วยความโกรธ ดวงตาของเขาเป็นประกายเย็นชาขณะพูดว่าทิ้งยี่เจ้าข้าเดาได้ถูกแล้วมีคนกล้าสกัดกั้นและจะสังหารข้าจริงๆคนผู้นี้คงเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม ผู้อาวุโสหรูรีบไปสืบมาขอรับนายน้อยยอดฝีมือ5ดาวที่อยู่ข้างหวูนี่เร่งออกไปทันที ร่างของเขาปกคลุมไปด้วยโล่ศักดิ์สิทธิ์และบินไปยังเรือลิขิตสวรรค์ลำใหญ่ด้วยความเร็วสูงสุดขณะที่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์สอดแนมนายน้อยอย่าร้อนใจไปเจ้าค่ะจีทีเงยวี่ดื่มชาอย่างเฉยเมย โต๊ะนั้นถูกหวูนี่ทุบไปแล้วและนางต้องจับถ้วยไว้นางยิ้มอย่างมีเสน่ห์และพูดอย่างสบายๆว่าหากข้าเดาไม่ผิดเขาน่าจะเป็นสหายเก่าของท่านสหายเก่า ใครกันดวงตาของหวูนี่เป็นประกายและร่างของเขาเต็มไปด้วยกลิ่นไอสังหารจากนั้นจีทิงยี่ก็ขยับริมฝีปากของนางและพูดออกมาสองคำว่าไปอีเป็นไปได้อย่างไร ไปอียังไม่ตายดวงตาของหวูนี่เต็มไปด้วยความสงสัยขณะที่จีทิงยี่ไม่ได้ยิ้มหรือพูดอะไรและรออยู่เงียบๆเรือลิขิตสวรรค์ลำนี้อยู่ห่างออกไปเพียง100 กิโลเท่านั้น และด้วยความเร็วและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของผู้อาวุโสหรูเขาน่าจะรายงานกลับมาได้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียงไม่กี่สิบลมหายใจแสงสีขาวก็ส่องผ่านท้องฟ้ามาแต่ไกล ผู้อาวุโสรูบินมาอย่างรวดเร็วและเขารีบกลับมายังเรือลิขิตสวรรค์และตะโกนว่านายน้อยเรือลิขิตสวรรค์ถูกทำลายแล้วขอรับทหารครึ่งหนึ่งถูกสังหารแล้วผู้อาวุโสลู่และคนอื่นๆทั้งหมดก็ถูกสังหารไป คนที่ทำเรื่องนี้ได้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นคือเจียงอี้มือของจีทิงวี่สั่นเทาเล็กน้อยและถ้วยของนางก็กระแทกกับพื้นและแตกออกเป็นเสี่ยงทำให้น้ำชาสาดลงไปที่พื้นหมด วูนี่ตกตะลึงและเขากระพริบตาด้วยความสับสนและถามว่าผู้อาวุโสหรูเจ้าพูดว่าอะไรนะ ผู้อาวุโสลู่และคนอื่นๆถูกสังหารไปหมดเจียงอี้เจียงอี้ไหน ผู้อาวุโสหรูไม่สบอารมณ์และตอบอย่างฉุนเฉียวว่ามีเจียงอี้ไหนอีกเจียงอี้จากทวีปเทียนชิงเจียงอี้แห่งเกาะแห่งบาปนั่นแหละขอรับข้าตรวจพบโล่ศักดิ์สิทธิ์เปลวเพลิงอัศนี เกราะเมคาอัคคีอัศนีพิโรธและเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์นายน้อยโปรดอนุญาตให้ข้าไปสู้กับมันเถอะข้าจะฆ่ามันและล้างแค้นให้ผู้อาวุโสลู่และคนอื่นๆยอดฝีมือที่เหลือบนเรือลิขิตสวรรค์ชักอาวุธออกมาและมีกลิ่นไอสังหารที่ล้นหลามดวงตาของพวกเขาแดงก่ำและคำรามออกมานายน้อยโปรดให้เราออกไปทำศึกด้วยขอรับเยงอี้ในที่สุดวูนี่ก็ได้สติ หอกปรากฏขึ้นในมือของเขาขณะที่เขาคำรามออกมาอย่างเดือดดาลฆ่ามันซะทุกคนจงฟังคำสั่งข้าระดมพลหยุดก่อนเสียงของจีทีเงยวี่ดังขึ้นใบหน้าอันมีเสน่ห์ของนางเย็นชาขณะที่ยืนขึ้นมาและตะโกนว่านายน้อย ท่านต้องไม่ไปผู้อาวุโสลู่และคนอื่นๆมียอดฝีมือ5ดาวอยู่ด้วย2คนและระดับ4ดาว3คนแต่เจียงอี้ยังสังหารคนไปมากกว่าครึ่งของ 6,000 คนหากเราไปที่นั่นเราก็เหมือนโยนชีวิตของเราทิ้งไป อันที่จริงแล้วหากเราไม่หนีตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถหนีไปได้แล้วทุกคนการล้างแค้นนั้นเป็นสิ่งสำคัญจริงๆแต่จะต้องไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับนายน้อย ไม่เช่นนั้นเราทุกคนจะต้องตายและไม่สามารถชดใช้บาปของเราได้ด้วยคำพูดของจีทิงยี่เป็นเหมือนแอ่งน้ำเย็นที่สาดเข้าไปยังหัวของทุกคนผู้อาวุโสรู้เองก็ฉุกคิดขึ้นได้และกลิ่นอายสังหารของเขาก็ลดลงเล็กน้อย เขาพยักหน้าและพูดว่าแม่นางทิงยี่ถูกต้องแล้วมันยังมีโอกาสล้างแค้นอีกแต่ความปลอดภัยของนายน้อยต้องมาก่อนในที่สุดเขาก็มาที่นี่ ร่างอันบอบบางของจีทิงวี่สั่นสะท้านขณะที่ใบหน้าอันมีเสน่ห์ของนางแดงก่ำนางค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังประตูห้องโดยสารและมองไปยังหมอกหนาด้านนอกในค่ำคืนนี้ไปอีเจียงอี้พวกเขาเป็นคนเดียวกัน วิชาการปลอมตัวช่างร้ายกาจอะไรเช่นนี้เจียงอี้เจ้าทำให้ข้าชื่นชมเจ้าอีกครั้งแล้วแต่การต่อสู้ของเราเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นจีทิงยี่หันกลับมามองหวูนี่ด้วยความเร่าร้อนนายน้อย ท่านไว้ใจทิงยี่หรือไม่ร่างของหวูนี่ยังคงมีกลิ่นอายสังหารอยู่แต่เขาเคยชินกับการฟังจีทีเงยวี่หลังจากที่ผ่านมาหลายปีดังนั้นเขาจึงพยักหน้าอย่างเย็นชาและพูดว่าแน่นอน ให้ข้ามีอำนาจสั่งการได้หรือไม่จีทิงยี่เผยความมั่นใจออกมาขณะที่นางยิ้มและพูดว่าเจียงอี้มีวิชาหลีกสวรรค์และอย่างไรเสียเราก็สังหารเขาไม่ได้ตราบใดที่เรารอดกลับไปยังเมืองจักรพรรดิอุดร มันก็จะถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราแล้วเราจะไม่สู้หรือหวูนี่เลิกคิ้วขึ้นและพูดว่าเรามีคนมากกว่าและยังมากลัวเจียงอี้เพียงคนเดียวอีกเจียงอี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จีทิงยี่ถอนหายใจและพูดว่าหากนายน้อยไม่มั่นใจท่านส่งคนอื่นๆไปลองสังหารเขาได้แต่เราต้องหนีตอนนี้นายน้อยคราวนี้ท่านต้องฟังข้าไม่เช่นนั้นเราจะต้องถูกสาปแช่งไปชั่วนิรันดร์ก็ได้ หูนี่เก็บหอกของเขาและนั่งอยู่ข้างๆด้วยความโกรธเคืองจีทิงยี่รีบออกคำสั่งของนางทันทีออกคำสั่งลงไปให้เรือลิขิตสวรรค์ทั้งสี่ลำหนีไปทางตะวันออกตะวันตกเหนือและใต้ตามลำดับให้เร็วที่สุด หากเจียงอี้ไล่ล่าเรือลำใดจงอย่าต่อต้านและหนีเพื่อชีวิตของพวกเจ้าผู้อาวุโสถูเจ้าเป็นผู้นำสกัดกั้นเจียงอี้หากเจ้าไม่ใช่คู่มือของเขาให้ถอยกลับไปยังเมืองสงครามหลากทันทีขอรับ หูนี่ให้จีทิงยี่เป็นคนสั่งการแล้วและไม่มีผู้ใดกล้าขัดคำสั่งเรือลิขิตสวรรค์นั้นสว่างไสวและบินไปทางเหนือยอดฝีมือหลายสิบคนก็โผล่ออกมาจากเรือลิขิตสวรรค์และบินไปทางเจียงอี้ผู้อาวุโสรู้นายน้อย จีทิงยี่ยิ้มออกมาและมองไปที่ผู้อาวุโสหรูและหวูนี่ทุกสิ่งถูกจัดการเรียบร้อยแล้วเรามาเล่นกับเจียงอี้กันเถอะ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ